ให้เป็นเวลาส่งความสุขถึงกันและกัน สำหรับคนที่เฮาฮักเนาะค่ะ ครอบครัวก็สิเริ่ม เพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกๆท่าน มื้อนี้ยารัศมีฮิปปี้แฟมิลี่มีโอกาสสิพาพี่พาน้อง มาช้อปปิ้งละลายทรัพย์จักหน่อยค่ะ มองหาของขวัญให้คนที่เรารัก ทำต้นคริสต์มาสให้บ้านในตัวเองให้สวยงาม แต่งสวยงามใส่โบใส่ริบบิ้นใส่ไฟใส่ลูกบอลสีต่างๆค่ะ ให้สวยงาม แล้วแต่ความชอบเนาะค่ะ ในช่วงเวลาช่วงเวลานี้ จนถึงปีใหม่ ก็สิเป็นช่วงเวลาที่ส่งความสุขเนาะค่ะงามค่ะ มีลูกบอลเนาะค่ะเนาะ หลากสีมากมาย ให้เฮาเลือกแล้วแต่ใครจะชอบสีอะไร ก็นำไปประดับประดาต้นคริสต์มาสของตัวเอง เพิ่นไปก็ประดับก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มากมายเนาะค่ะ สีสันต่างๆสดใส สวยงามของแต่ละบ้านเนาะค่ะ ว่าเราจะเอาสีอะไรตกแต่งต้นคริสต์มาสของตัวเอง ในแต่ละปีในช่วงเวลานี้เพิ่นก็แล้วก็พวกซันตราคุณพ่อซันตรานี่ก็ไว้ให้เด็กๆได้ชื่นชมเนาะค่ะเนาะ มากมายเนาะค่ะ สีสันต่างๆสดใส สวยงามสิมีต้นคริสต์มาสให้เบิ่งเป็น ตัวอย่างเนาะค่ะเนาะค่ะ ส่วนตรงนี้ก็สิเป็นโซนแบบว่าเพิ่นจัดไว้ให้ สำหรับคนที่พาลูกพาเต้ามาย่างค่ะ เพิ่นก็มี เฮาให้เฮาไปเข้าไปช้อปปิ้งเลือกสีสันเยอะแยะมากของแต่ละบ้านเนาะค่ะ ว่าเราจะเอาสีอะไรตกแต่งต้นคริสต์มาสของตัวเอง ในแต่ละปีในช่วงเวลานี้เพิ่นก็สีอะไร ก็นำไปประดับประดาต้นคริสต์มาสของตัวเอง เพิ่นไปก็ประดับก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง แล้วก็พวกซันตราคุณพ่อซันตรานี่ก็ไว้ให้เด็กๆได้ชื่นชมเนาะค่ะเนาะ แต่งสวยงามใส่โบใส่ริบบิ้นใส่ไฟใส่ลูกบอลสีต่างๆค่ะ ให้สวยงาม แล้วแต่ความชอบไม่ค่ะ เลือกบ่หวาดบ่ไหวพุ่นละพี่น้อง พาลูกพาเต้าไปเลือกเนาะค่ะเนาะ ครอบครัวไปว่าเฮามักสีซ้ำค่ะ มีลูกบอลเนาะค่ะเนาะ หลากสีมากมาย ให้เฮาเลือกแล้วแต่ใครจะชอบมีการตกแต่งประดับประดาต้นคริสต์มาสของตัวเองในแต่ละบ้านเนาะค่ะ เข้ามาช้อปปิ้งเพิ่นก็สิมีของให้เลือกเยอะแยะมากแต่งสวยงามใส่โบใส่ริบบิ้นใส่ไฟใส่ลูกบอลสีต่างๆค่ะ ให้สวยงาม แล้วแต่ความชอบของแต่ละบ้านเนาะค่ะ ว่าเราจะเอาสีอะไรตกแต่งต้นคริสต์มาสของตัวเอง ในแต่ละปีในช่วงเวลานี้เพิ่นก็สิมีต้นคริสต์มาสให้เบิ่งเป็น ตัวอย่างเนาะค่ะสิมี เฮาให้เฮาไปเข้าไปช้อปปิ้งเลือกสีสันเยอะแยะมากสิมีต้นคริสต์มาสให้เบิ่งเป็น ตัวอย่างเนาะค่ะ สีอะไร ก็นำไปประดับประดาต้นคริสต์มาสของตัวเอง เพิ่นไปก็ประดับก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ของแต่ละบ้านเนาะค่ะ ว่าเราจะเอาสีอะไรตกแต่งต้นคริสต์มาสของตัวเอง ในแต่ละปีในช่วงเวลานี้เพิ่นก็สิแต่งสวยงามใส่โบใส่ริบบิ้นใส่ไฟใส่ลูกบอลสีต่างๆค่ะ ให้สวยงามแล้วแต่ความชอบก็สิมีต้นคริสต์มาสให้เบิ่งเป็น ตัวอย่างเนาะค่ะก็สิมีต้นคริสต์มาสให้เบิ่งเป็น ตัวอย่างเนาะค่ะ แล้วก็พวกซันตราคุณพ่อซันตรานี่ก็ไว้ให้เด็กๆได้ชื่นชมเนาะค่ะเนาะ มากมายเนาะค่ะสีสันต่างๆสดใส สวยงามค่ะ มีลูกบอลเนาะค่ะเนาะหลากสีมากมายให้เฮาเลือกแล้วแต่ใครจะชอบซ้ำค่ะ มีลูกบอลเนาะค่ะเนาะหลากสีมากมายให้เฮาเลือกแล้วแต่ใครจะชอบแล้วก็พวกซันตราคุณพ่อซันตรานี่ก็ไว้ให้เด็กๆได้ชื่นชมเนาะค่ะเนาะ มี เฮาให้เฮาไปเข้าไปช้อปปิ้งเลือกสีสันเยอะแยะมากเนาะค่ะ ในช่วงเวลาช่วงเวลานี้ จนถึงปีใหม่ ก็สิเป็นช่วงเวลาที่ส่งความสุขเนาะค่ะงามค่ะ มีลูกบอลเนาะค่ะเนาะหลากสีมากมายให้เฮาเลือกแล้วแต่ใครจะชอบมากมายเนาะค่ะสีสันต่างๆสดใส สวยงามเนาะค่ะ ในช่วงเวลาช่วงเวลานี้ จนถึงปีใหม่ ก็สิเป็นช่วงเวลาที่ส่งความสุขเนาะค่ะแต่งสวยงามใส่โบใส่ริบบิ้นใส่ไฟใส่ลูกบอลสีต่างๆค่ะ ให้สวยงามแล้วแต่ความชอบแล้วก็พวกซันตราคุณพ่อซันตรานี่ก็ไว้ให้เด็กๆได้ชื่นชมเนาะค่ะเนาะ งามค่ะ มีลูกบอลเนาะค่ะเนาะหลากสีมากมายให้เฮาเลือกแล้วแต่ใครจะชอบแต่งสวยงามใส่โบใส่ริบบิ้นใส่ไฟใส่ลูกบอลสีต่างๆค่ะ ให้สวยงาม แล้วแต่ความชอบกันอันใดเฮาก็เลือกเอาเนาะค่ะอยู่ในช้อปปิ้งนี่เพิ่นก็สิมีให้เลือกตามใจชอบเนาะค่ะ ในช่วงเวลานี้ก็สิเป็นช่วงเวลาอันอันใดเฮาก็เลือกเอาเนาะค่ะอยู่ในช้อปปิ้งนี่เพิ่นก็สิมีให้เลือกตามใจชอบเนาะค่ะ ในช่วงเวลานี้ก็สิเป็นช่วงเวลาสีอะไร ก็นำไปประดับประดาต้นคริสต์มาสของตัวเอง เพิ่นไปก็ประดับก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ตรงเนาะค่ะ ในช่วงเวลาช่วงเวลานี้ จนถึงปีใหม่ ก็สิเป็นช่วงเวลาที่ส่งความสุขเนาะค่ะ ละลายทรัพย์จักหน่อยค่ะ มองหาของขวัญให้คนที่เรารัก ทำต้นคริสต์มาสให้บ้านในตัวเองให้สวยงามตันอันใดเฮาก็เลือกเอาเนาะค่ะ อยู่ในช้อปปิ้งนี่เพิ่นก็สิมีให้เลือกตามใจชอบเนาะค่ะ ในช่วงเวลานี้ก็สิเป็นช่วงเวลา เพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกๆท่านมื้อนี้ยารัศมีฮิปปี้แฟมิลี่มีโอกาสสิพาพี่พาน้อง มาช้อปปิ้งละลายทรัพย์จักหน่อยค่ะ มองหาของขวัญให้คนที่เรารัก ทำต้นคริสต์มาสให้บ้านในตัวเองให้สวยงาม ละลายทรัพย์จักหน่อยค่ะ มองหาของขวัญให้คนที่เรารัก ทำต้นคริสต์มาสให้บ้านในตัวเองให้สวยงาม เพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกๆท่านมื้อนี้ยารัศมีฮิปปี้แฟมิลี่มีโอกาสสิพาพี่พาน้อง มาช้อปปิ้งงามค่ะ มีลูกบอลเนาะค่ะเนาะ หลากสีมากมาย ให้เฮาเลือกแล้วแต่ใครจะชอบ เพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกๆท่านมื้อนี้ยารัศมีฮิปปี้แฟมิลี่มีโอกาสสิพาพี่พาน้อง มาช้อปปิ้งเนาะค่ะ ส่วนตรงนี้ก็สิเป็นโซนแบบว่าเพิ่นจัดไว้ให้ สำหรับคนที่พาลูกพาเต้ามาย่างค่ะ เพิ่นก็แต่งสวยงามใส่โบใส่ริบบิ้นใส่ไฟใส่ลูกบอลสีต่างๆค่ะ ให้สวยงาม แล้วแต่ความชอบกันอันใดเฮาก็เลือกเอาเนาะค่ะ อยู่ในช้อปปิ้งนี่เพิ่นก็สิมีให้เลือกตามใจชอบเนาะค่ะ ในช่วงเวลานี้ก็สิเป็นช่วงเวลางามค่ะ มีลูกบอลเนาะค่ะเนาะ หลากสีมากมาย ให้เฮาเลือกแล้วแต่ใครจะชอบ ละลายทรัพย์จักหน่อยค่ะ มองหาของขวัญให้คนที่เรารัก ทำต้นคริสต์มาสให้บ้านในตัวเองให้สวยงามไม่ค่ะ เลือกบ่หวาดบ่ไหวพุ่นละพี่น้อง พาลูกพาเต้าไปเลือกเนาะค่ะเนาะ ครอบครัวไปว่าเฮามักสี แล้วก็พวกซันตราคุณพ่อซันตรานี่ก็ไว้ให้เด็กๆได้ชื่นชมเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พวกซันตราคุณพ่อซันตรานี่ก็ไว้ให้เด็กๆได้ชื่นชมเนาะค่ะเนาะ งามค่ะ มีลูกบอลเนาะค่ะเนาะ หลากสีมากมาย ให้เฮาเลือก แล้วแต่ใครจะชอบไม่ค่ะ เลือกบ่หวาดบ่ไหวพุ้นละพี่น้อง พาลูกพาเต้าไปเลือกเนาะค่ะเนาะ ครอบครัวไปว่าเฮามักสีเนาะค่ะ ส่วนตรงนี้ก็สิเป็นโซนแบบว่าเพิ่นจัดไว้ให้สำหรับคนที่พาลูกพาเต้ามาย่างค่ะ เพิ่น เพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกๆท่าน มื้อนี้ยารัศมีฮิปปี้แฟมิลี่มีโอกาสสิพาพี่พาน้อง มาช้อปปิ้งให้เป็นเวลาส่งความสุขถึงกันและ